Ready? Go!
The frog is on the คันแท The frog is in the water อ่องลองอ่องลองอ่องลองแชะ The frog is on the คันแท The frog is in the water อ่องลองอ่องลองอ่องลองแชะ เอาคู่นี้ทำอะไรกัน อ่องลองอ่องลองอ่องลองแชะ อ่า อ่าไหนใครตายใครตาย หนึ่งสองสามสามคนนี้ตายนะเรียงกันเลยนี่หนึ่งสองสามนี่ อ่าตายแล้วสามค่ะเหลืออยู่สี่คนเหลืออยู่สี่คนค่ะ อ้าว The frog is on the คันแท The frog is in the water อ่องลองอ่องลองอ่องลองแชะ ฮะเฟิร์สทำไมเล่นรุนแรงจังเลย อะไรเนี่ย The frog is on the คันแท The frog is in the water The frog is on the คันแท The frog is in the water อ่องลองอ่องลองอ่องลองแชะ อ่องลองอ่องลองอ่องลองแชะ อะไรนะสามคนนั้นน่ะ อ่าวันนี้พอพอก่อนพอก่อนอ่ะเข้ามานั่งที่ก่อนเร็ว